สรุปดราม่าพรีมายาทำงาน 3 เดือนสร้างเงิน 15 ล้านจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมครับล่าสุดมีดราม่านี้เกิดขึ้นมาในโลกออนไลน์นะครับก็เป็นที่ถกเถียงกันนะฮะว่าเฮ้ยทำงานแค่ 3 เดือนจะสร้างเงิน 15 ล้านได้ยังไงนะครับเนี่ยฮะมีน้องคนหนึ่งนะครับโพสต์แบบนี้ครับ 3 เดือนสร้างเงิน 15 ล้านบาท เด็กบ้านนอกกำเงินก้อนสุดท้ายในชีวิต พลิกชีวิตจากการขายของออนไลน์จากการลงทุนแค่ 6,000 บาท #พรีมายาเนี่ยนะครับหลังจากที่น้องโพสต์ไปนะฮะชาวเน็ตก็แบบเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไงทำงาน 3 เดือน 15 ล้านนะครับคือก็เป็นดราม่าใหญ่โตเลยนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นการขายฝันหรือเปล่านะครับแล้วก็มีชาวเน็ตบางคนนะฮะก็ทักไปหาศูนย์บริการแห่งนี้นะครับที่ขายรถเนี่ยนะฮะคือก็มีการถามว่าเขาไปซื้อรถที่คุณปะครับเนี่ยฮะเห็นโลโก้ร้าน คือทางร้านทางศูนย์บริการเนี่ยก็บอกว่าถ้าเป็นรถคันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับโอ้โหยิ่งแบบทำให้ชาวเน็ตเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันขายฝันแล้วล่ะโกหกหรือเปล่านะครับคือล่าสุดนะฮะผมได้มีการติดต่อทางแบรนด์พรีมายาไปนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลมานะฮะน้องคนที่โพสต์เนี่ยชื่อน้องนิ่มฟันนี่นะครับเนี่ยฮะก็จริงๆแล้วน้องได้มีการโพสต์ร่ายยาวอธิบายไว้หมดแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ คือเริ่มต้นเนี่ยน้องเนี่ยเป็นคนที่ทำคลิปใน TikTok อยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีสปอนเซอร์เข้ามาบ้างอะไรเงี้ยจนรู้สึกว่าน้องรู้สึกตันกับการ ทำคลิปใน TikTok อะไรเงี้ยนะฮะน้องก็เลยทำคลิปออกมาคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่เป็นการขอสปอนเซอร์เพื่อลดน้ำหนักนะครับคือน้องเนี่ยก็อยากจะลดน้ำหนักแล้วก็มีการขอสปอนเซอร์นะครับแล้วคลิปเนี่ยมันกลายเป็นไวรัลขึ้นมานะฮะใน TikTok เนี่ยคือก็มีแบรนด์หลายๆแบรนด์เนี่ยเข้ามาเยอะมากๆนะครับจนน้องเนี่ยก็ได้มีการไปเลือกนะฮะก็สุดท้ายก็เลือกพรีมายานะครับเพราะรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ได้มาตรฐานนู่นนั่นไปนะครับน้องก็เลือกพรีมายาแล้วก็เข้าไปขายของออนไลน์กับพรีมายานะครับก็ไปเป็นตัวแทนขายเนี่ยแหละฮะคือน้องเองเนี่ยก็มีการเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยมากินก่อนนะครับโดยน้องก็บอกว่านิ่มเริ่มกินด้วยตนเองจนน้ำหนักลดนะครับแต่มันก็อาจจะไม่ได้ลดจนผอมหุ่นดีแต่นิ่มก็กินแล้วน้ำหนักก็ลดได้นะครับพอน้ำหนักลดก็เริ่มทำคลิปให้คนดูทุกวันว่านิ่มกินตอนนี้น้ำหนักลดกี่กิโลอะไรเงี้ยก็มีการอัปเดตตลอดนะครับ แล้วที่มีการโพสต์ว่าใช้เงินทุน 6,000 บาทเนี่ยคือเขาก็บอกว่านิ่มใช้วิธีการขายโดยการทำคลิปลดน้ำหนักลง TikTok วันละ3คลิปลงทั้งหมด6ช่องและไลฟ์สดครั้งละ1ชั่วโมงไลฟ์ประมาณ 3-5 ชั่วโมงนะฮะ ต่อวันนะครับไม่เคยหยุดไลฟ์เลยสักวันนิ่มไลฟ์รอบแรกคือ5โมงเช้านอนตี 2ตี 3เพื่อคิดคอนเทนต์ของวันพรุ่งนี้นะฮะเราสู้ของเรามาตลอดและทำทุกอย่างบนรากฐานของความจริงและความถูกต้องทั้งหมดนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่น้องออกมาอธิบายนะครับส่วนรายได้ของนิ่มก็มาจาก Facebook TikTok และ Line Official Account นะครับซึ่งร้านแรกเนี่ยไม่ได้มาจากการขายปลีกออร์แกนิกล้วน 100% ไม่มีการยิง ad นะฮะเนี่ยฮะก็มีกำไรจากสินค้าที่ขายเนี่ยต่อกล่องคือหลักร้อยบาทนะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยมีจำนวนมากไม่ได้สั่งแค่กล่องเดียวนะฮะเขาก็สั่งกัน2กล่อง5กล่อง10กล่องเลยทำให้นิ่มเนี่ยได้กำไรต่อบ้าน300ถึง 1,000 บาทเป็นส่วนใหญ่และนิ่มก็ขายปลีกต่อวันขั้นต่ำ100ถึง500 บ้านต่อวันนะครับในช่วงแรกเนี่ยขายปลีกอย่างเดียวไม่ได้รับตัวแทนแต่ช่วงหลังมารับตัวแทนด้วยก็ตอนนี้มีตัวแทนเกือบ600คนนะฮะและสามารถ สร้างยอดขาย 15 ล้านบาทภายใน 3 เดือน เป็นยอดขายตัวแทนรวมกับยอดขายปลีกทั้งหมดนะฮะคือสิ่งที่น้องพยายามจะบอกเนี่ยก็คือว่าไอ้15 ล้านเนี่ยนะฮะเป็นยอดขายรวมทั้งหมดนะครับมันไม่ใช่ว่า15 ล้านเป็นกำไรนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมติดต่อกับทางแบรนด์มาแล้วแบรนด์ก็บอกเองว่า15 ล้านเนี่ยมันเป็นยอดรวมทั้งหมดที่ขายได้นะครับเป็นการสร้างเงิน15 ล้านที่น้องพยายามจะบอกนะฮะซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยชาวเน็ตก็ไปขุดมานะฮะเป็นโพสต์ของเจ้าของแบรนด์ครับเนี่ยฮะโพสต์เอาไว้น้องตัวแทนคนนึงเคยพูดกับทั้งน้ำตากับเมย์ว่าหนูจนมากๆถ้าไม่เจอพรีมายาตอนนี้อาจจะเป็นขอทานอยู่นะฮะกำเงินลงทุนแค่ 6,000 บาทเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา3 เดือนผ่านไปกำไร15 ล้านแฮชแท็กย้ำกำไรนะคะพลิกชีวิตได้จริงๆเชื่อกันได้หรือยังคะอะไรเงี้ย คือ คนก็เนี่ยฮะวงตรงนี้ไว้เลยย้ำกำไรนะคะนะครับซึ่งตรงเนี้ยทางแบรนด์ก็ชี้แจงกับผมมานะครับว่าเป็นการเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อนนะครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ย น้องเองเนี่ยน้องนิ่มนะฮะอายุ19 ปีแล้วมีการสรุปยอดกันอะไรเงี้ยเวลาส่งไปก็อาจจะมีการเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แบรนด์บอกมานะว่าเป็นการเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อนนะครับทางแบรนด์ก็ฝากขอโทษ ความการสื่อสารที่อาจจะคลาดเคลื่อนตรงนี้ด้วยนะครับส่วนประเด็นที่ น้องได้มีการโพสต์ภาพนะฮะคู่กับรถหรูเนี่ยนะครับน้องเองเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้นิ่มแค่อยากฝันอยากมีบ้านใหม่มีรถใหม่เหมือนคนอื่นอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับคือน้องเนี่ยบอกว่าภายใน1 เดือนเนี่ยไม่ว่าน้องจะหาเงินมาได้เท่าไหร่เนี่ยน้องก็จะมีเงินให้ตัวเองเพียงแค่ 15,000 บาทเท่านั้นเพื่อใช้จ่ายส่วนตัวนะครับถ้าเดือนไหนใช้หมดก็คือไม่เอาเพิ่มอะไรเงี้ยคือก็มีการส่งมาให้ที่บ้านจนแบบสามารถปลดหนี้บ้านอะไรก็ตามแต่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น้องชี้แจงมานะครับคือน้องเนี่ยไม่ได้ซื้อรถนะครับเพียงแค่แบบเหมือนอารมณ์แบบรู้สึกว่า มันเป็นรถในฝันอะไรเงี้ยก็อยากจะถ่ายรูปคู่กับรถนะครับเพียงแต่ว่า น้องเองเนี่ยแคปชั่นมันอาจจะส่อไปเหมือนประมาณว่า 6,000 ก็สามารถสร้างรายได้15 ล้านได้คนก็เลยตีความกันไปผิดนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางแบรนด์ชี้แจงมาแบบนี้นะครับทุกคนคิดยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับ